ครับ สวัสดี FC แม่หอย FC บอสเก่งทุกคนนะครับ วันนี้แม่หอยมาถึงแล้ว คือแกมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว4 ทุ่ม แล้วก็วันนี้ก็นัดเจอกันที่หลังเวที เพราะวันนี้เป็นวันเปิดวง ก็เลย ตอนนี้แกอยู่ข้างในข้างหลังเวทีแล้วแล้วเราจะ ไปถ่ายแม่หอยกันแต่อาจจะเสียงดังนิดนึงต้องใช้ไมค์นะครับ เพราะว่าเสียงดนตรีเนาะมันดัง เรามีเซอร์ไพรส์ชุดราตรีแม่หอยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไปเจอแม่จะเป็นยังไงนะครับ เป็นชุดที่สั่งมา คอยดูว่าเก่งก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง เราจะมาดูกันว่าแกะดูว่าชุดราตรีของแม่จะเป็นยังไง เอ้ยสั่งมา2ชุดนะครับ กันว่าจะเป็นยังไง ดูคนเก่าจากฟินแลนด์สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ โอ้แม่
กินผลไม้อีหยัง
อยากกินผลไม้ที่เจ้าไปลักมา
นี่
อุ้ย
หมักแอปเปิลมันส้ม
มัก
มักแอปเปิลปะดิ
แอปเปิลประเทศนอกบ่เคยกิน
มันเปรี้ยวอ่ะ มันเหมือนมะขามบ้านเรานี่แหละ
ไม่รู้เอาอะไรมาฝากไหมไม่รู้
เออ
ดูนะ
ไม่ได้นะเนี่ย
มันเปรี้ยวมันเหมือนมะขามบ้านเรานี่แหละ
เก่งไม่อยากได้เงิน เก่งแม่อยากได้เงินน้อย
อะไร FC ส่งอะไรมาให้
ส่งชุดน่ะ
ชุดอะไรครับ
ไม่ยังไม่เปิดดูเลย เพิ่งจะมาถึงเดี๋ยวนี้นะเนี่ย
ป๊าด
อ๋อรับแล้วก็เอามาเลย
โอ
มันเป็นขนนะชุดขนเอ้ยขนลุกอ่ะ
้
เขาส่งมาถึงเดี๋ยวนี้นะแม่จะออกบ้านพอดีอะไร
อุ้ยสวยมาก <laughs> ใส่ได้ไหมก่อน
อุ้ย อะไรเนี่ย
แต่ต้องใส่ได้เซ็กซี่แน่ๆเลย
ไม่ใช่ใส่ได้
ใส่ร้องเพลงพอดีเลย
อ๋อ ก็
มีชื่อคนส่งไหมขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณ FC นะคะ
เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับอุ้ยเขารู้ว่าแม่กลับวันนี้เนาะเขาก็เลยส่งมาพอดีเลย
ใช่เขา รู้นานแล้วนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง FC ชื่อ มันต้องดู
แม่เปิดดูอันนี้ด้วย
ไหน เปิดดูไหน
นี่ไง อันเดียวกันไง
เดี๋ยวขอบคุณทีหลังก็ได้
คนละสีป่ะ
อุ๊ยอันนี้สงสัยเป็นไหล่มันอ่ะ อันน่ะอันน่ะ
โอ้ยหน้ากากหรือว่าอ๋อไม่ใช่หน้ากากยกทรง
อันน่ะ อุ๊ยมันน่ารักว้าดาว
<laughs>
เอ้ามันสองชุดนะนี่ลูกเขาใส่มาคนละอัน โอ้ อันนั้นน่ารักอ่ะ อันนั้นน่ะอุ้ย
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
จิมิมาก
เออมันได้ มันลดมากอ่ะ
รถ
อ้อยเดี๋ยวของครูโอเอาไว้ก่อนนะ
เราจะมาแกะชุดของเก่งกัน
อันนี้สองชุดแล้วทีนี้ไม่ใช่แค่นี้นะลาตีก็สี่ชุดเนี่ย
ลาตีอีก4 ชุด
ก็นี่ไง
ป๊า
FC ส่งมาให้นะลาตีสี่ชุด
ด เดี๋ยวอันนี้เก่งแม่เอาของเก่งเก็บก่อนเอางั้น
เก็บก่อนเดี๋ยวเอาของ FC ก่อนอันนั้น
ของเก่งอ่ะแม่ให้คนอื่นเนาะ
ไม่ให้
เอา <laughs> ทำไมล่ะก็ไม่มีเยอะแล้ว
ไม่ให้ เอาเยอะๆแล้วก็จะใส่นะ
โอ้ยพอดีเลย
อันนี้ อันนั้น อ่า
อุ้ยชุดนอนพอว่ะ
เนี่ย
อุ้ยสวยมาก
อันนี้ FC เพิ่งส่งมาถึงนะคะ
โอ
เพิ่ง้ส่งมาถึงบอก
ขอบคุณนะครับสีฟ้า
จ้ะ
หนึ่งชุดสีฟ้าแล้วต่อไปสีขาวป่ะแม่ เหมือนชุดแต่งงานเลย
อุ้ยสีขาวสงสัยจะเป็นสองท่อนเนี่ย
ท่อนเดียวน่ารักอ๋อจะเป็นชุดสไตล์แบบนี้คือชุดแต่งงานพอดีเลย
เอออันเออ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ใส่ได้เพราะว่ามันเป็นยืดข้างหลัง
อ๋อ
อันนี้สงสัยจะเป็นเสื้อไหมเนี่ย
อ๋อมันมีสองชิ้นเนาะหางมันหรือเปล่าแม่
โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นชุดเลยเนี่ย
อ๋อเป็นสองชุด
เออเพราะตอนนี้แม่ใส่ได้เพราะแม่ผอม อันนี้สีขาวนะคะ
สุดยอด
อันนี้สีขาว
ต่อไปนะครับ
อันนี้สีเขาเรียกอะไร
สีแดง
สีชมพูกับสีแดง
เดี๋ยวอ่ะแม่เปิดทีละอัน
อันนี้สีแดง
อันนี้เหมือนผ้าอะไรอ่ะเปิดดูก่อน โอ้โห
อันนี้สีแดงสวยมากเลยนะ
หุย แม่มีเยอะมากอันนี้อะไรอันนี้เป็นผ้า เผื่อแม่ตัดชุดหรือเปล่าโอ้ยเป็นชุด
เอ้ย ก็เป็นชุดนี่แหละ
อุ้ยเหมือนชุดนอนเลยแต่มันไม่ใช่มันเป็นชุดแสก
ก็นี่ก็ ก็เป็นชุด
อ๋อแบบมัดคอข้างหลังแม่
รัดรูปรัดรูป หน้า
อุ้ยเซ็กซี่
ก็ได้
ชุดนอนไม่ได้นอนแหละ
อันนี้สีชมพูนะคะเดี๋ยวจะเอาไว้ต่างหากพับ ห้อยไว้ต่างหากเพราะว่าแม่เพิ่งแกะไงเพิ่งได้วันนี้
จ้าป้า ด
อันนี้สานหลังสีชมพูสานหลัง
มีแต่ชุดสวยๆ
ชุดร้องเพลงเนอะ
แต่ชุดของเก่งอ่ะมันต้องเป็นสุ่มนะมันต้องมีโครงสุ่ม
เอ้ย เหรอ
อันนี้คุณแม่จะแกะชุดอันนี้เป็นชุดเก่งซื้อให้คุณแม่นะครับ สองชุดก็ไม่รู้ว่าแม่จะชอบไหมต้องให้คุณแม่ดู
ก็ชอบนะ
อันนี้คือเห็นพร้อมกันเลยนะเก่งก็ไม่เคยแกะ
เก่งไม่เคยเกลียดเลยเนี่ย
ให้คุณแม่แกะ เป็นไงคิดถึงไหม
คิดถึงจ้า
คิดถึง FC ไหม
คิดถึงทุกคน
คิดถึงทุกคน
2 เดือนน่ะมันเหมือน2 ปีน่ะ
สองเดือนเหมือน2 ปี
2 เดือนเหมือน2 ปี
อุ้ยวิบวับวิบวับ
นะ สีม่วงด้วยอุ้ยแม่จะใส่ไหวไหมเนี่ย อันนั้นน่ะ
อุ้ย
โอ้ย อะไรเนี่ยมันลังการเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย อุ้ย
อุ้ย
มันจะขึ้นเวทีไหวไหมเนี่ย
นี่นะครับ
โอ้ย
สุดยอด
โอ้ย
อุ้ยสวยมาก
โอ้ย แม่จะใส่ช่วงไหนเนี่ย จะไปใส่ช่วงไหน้
อุ ย สวยมากครับสวยมาก
แล้วสีอะไรอีกนะมีอีกไหม
อีกสีหนึ่งสีอะไรเอ่ยอะ
มันต้องใช้
ต้อง
แม่ไม่ได้เอาเต็นท์มาวันนี้ไม่ได้ห้อย
ใช่ต้องวางไว้ก่อนคุณแม่
ต้องวางไว้ก่อนนะคะ
แม่ต้องใส่ชุดนี้ให้ดูแหละไม่รู้แหละ
จ้า
สีม่วงอ่ะชุสวยอ่ะชอบอีกสีหนึ่งก็สวย นี่นะครับ
นี่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยมันชุดใหญ่มากเลยต้องหากระสอบใส่ต่างหากนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวห้อย
ใช่
อุ้ย
อุ๊ยดูสิ
ชุดอะไรเนี่ย
แม่
ชุดเขาเรียกอะไรโอเปร่าเหรอ
ช่วยออกไปหา
โอ้ยชุดอะไรนะ อ่ะนะ โอ้
อุ๊ยดูสิ
อุ้ย มันทำให้แม่ตัวเล็กนะเนี่ย
ใช่มันเป็นชุดสโนไวท์คุณแม่
โอ้สโนไวท์แม่ว่าจะว่าสโนไวท์แม่พูดไม่ถูกไง
เนี่ยมันเป็นนางในนิเทพนิยาย
โอ้ยเหรออ๋อเหรออุ้ย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณบอสเก่ง
แม่ต้องลองก่อนอยากให้ลองว่ามันได้ไหม
โอ้ยแม่ยังไม่ได้ใส่ เสื้ออะไรเลยเนี่ย
อ๋อ
ต้องรออีกตัวนี้เลยเหรอ เพราะว่าแม่ใส่ได้นะตอนนี้เพราะว่ามันผอม แม่ผอม แม่ใส่ได้อ่ะใส่ได้ สมมุติว่าน่ะ มันสานหลังหรือมันอะไร
อ๋อ
ได้ไหม
โอ้ยใส่ได้
เออใส่ได้พอดีเลย
โอเค ไม่รู้แหละแม่ต้องวันนี้แม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มแล้วก็ใส่สองชุดนี้
ใส่หมดทุกชุดเลย
เออใส่หมดทุกชุดเลย
โอ้ถ่ายฉากละชุดไปเลย
สุดยอด น่ารักที่สุด นี่นะครับ
แม่ผอมมากไหม ผอม
ถามว่าผอมลงอยู่เพราะว่าแต่ปกติแม่ก็ผอมอยู่แล้วเนาะพ่อปกติแม่ผอมอยู่แล้ว
อย่าว่าแม่ไม่ได้ผอมนะ
ผอมอยู่
เมื่อก่อนแม่ไม่ได้ผอมนะ อุ้ย สวัสดีจ้า <laughs> จำได้ ไม่ได้จำไม่ได้ละค่ะ
มาก๋วยเตี๋ยว
เออจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
FC เหรอ
FC แม่หอย
วลีเด็ดของแม่คือ
ที่มาอยู่หมอลำก็เพราะแม่หอยเพราะอยากมาอยู่กับแม่หอย
อ๋อเพื่ออยากอยู่กับแม่เหรอ
นี่ไงแม่มาแล้ว แม่ผอมลงไหมเนี่ย
แล้วแม่จะได้ตำส้มไหม
ลงกี่โล
อยากให้ตำไหมล่ะ
ต้องตำค่ะไปซื้อเครื่องก่อนอยากกิน
<laughs>
มานว่าแม่
มาน กับมานสมที่
ก็จะได้หลายเนาะ
มานกับสมที่เฮาไปเฮ็ดละเฮ็ดเราลมรอดตาย
อืม
แมนรอลมรอตาย
เรียกนะ เราลมรอดตายนะคะแล้วบางมือแม่บ่กล้าจับผู้ใดเด้อผู้นะ มันทรมาน
แม่
เอาพัดลมมาไหมนี่แม่
ไม่เอามาไม่เอามา
แม่ละสูค่ะ
สู้ที่สุดเด้อมันเป็นงานที่สู้ชีวิตฝนตกแฮงแกงคอน่ะแม่ออกบ้านก็บ่ได้
แม่ บอกว่าฝนตกแห้ง
ตกแฮ งที่สุดเลยแม่ว่าเอาแล้วเอาแล้วคันมีหมอลำอ่ะ
อยู่ข้างนอกตกหมดเลยนะบอลคำคุณก็ตก
เออ
ทั่วข้างนอกคือตกหมดเลย
แต่พายุมันเข้าเราก็ลุ้นของเราเอา
ตกแล้วก็แบบว่าตกมืดฟ้ามัวดินเลยตกบักแฮงเลย
เอาเราไม่ตกหรอก
บัดมานี่จะได้เอาแหงคอรอเนี่ยมาฝากบ้านอีหยังเนี่ยฝากซองมาเนี่ย
เออเออ วันจอ
เอาแหงคอรอ
ดูชุด
แล้วแม่ไม่ได้แม่ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาไม่จำแม่ไปขนขึ้นมาเลย
<laughs> ไม่เป็นไรนุ่นนี่ช่างแต่งหน้านี่
แม่ ว่าแม่ว่าไม่อยากจะมาหาหนูเลย
นี่น้องเอช่างแต่งหน้าพรีเวดดิ้ง
พ่อบ้านเอาละกำล่ะกำยังไม่มาเลย
แม่กำน่าจะยุ่งกับพวกศิลปินแบบ
เดินงาน
ข้างในบ้าน พวกแม่เอฟพวก
แต่งหน้าพวกแม่เอนู่นนี่นั่นนะคนใหม่อ่ะ
ไม่ต้องแต่งเองใช่ไหมหน้าเนี่ย
จะให้น้องเอแต่งให้ แต่แม่ต้องรีบเคลียร์หน้าน้องจะได้รีบแต่งให้
นี่ไงจะเคลียร์ แม่ต้องทำอะไรก่อน
ไม่ต้องทำอะไรก่อนนี่นะครับก็ขอบคุณ
แม่
FC ที่ส่งชุดให้แม่ขอบคุณที่คนตอนนี้แม่ถึงประเทศไทยไปที่เรียบร้อยแล
ใช่ แล้วก็มาหลังเว้ทีขวัญใจแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว
ก็วันนี้เราจะขึ้นไหวไม่ไหวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้มาแล้ว
คือเพิ่งถึงเมื่อคืน4 ทุ่ม
ใช่นอนสลบสลายเลยนอนทั้งวันเลย
ปอนเจอแม่ยัง
จ้าดีจ้า
นี่ นี่ก็จะช่วยแม่แรป ตเพลงคุณแม่นางฟ้ารถแห่วันนี้ต้องไล่ฟังนะครับ
ดีจ้ะ
นี่นะครับแม่หอยของเรา
ก็ต้องได้ฟังเลยเพราะว่าอ้าวแม่ก็ร้องได้อยู่เนาะ
ก็เดี๋ยวเทลองกับดนตรีสดนั่นแหละ
จ้ะ
นี่นะครับโอเคแล้วเราสำหรับคนที่รอคลิปวันนี้ว่าแม่ถึงหรือยังแม่ยังไงอะไรยังไงแม่ปลอดภัยไหม
รอให้แม่แต่งตัวก่อนเพราะว่านี้ต้อง
เออ อ๋อให้แม่แต่งเก่งวันนี้เก่งต้องเห็นแม่ใส่ชุดอ่ะสองชุดนี้
เอาก็ต้องใส่หมดทุกชุดเลย
สวยมากโอเคนะครับเดี๋ยวให้แม่ไปเตรียมตัวเนาะคิดถึงนะครับ
ใส่ทุกชุด คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ